ท่านกำลังฟังพอดแคสต์เสียงเพรียกภายในและการเดินทาง พลังเสียงความห่วงใยจากศิลปินศิลปาธรเพื่อการเยียวยาจิตใจในยามวิกฤตโควิด -19 โดย 5 ศิลปินศิลปาธรสาขาวรรณศิลป์ ไพวรินทร์ขาวงาม อรสมสุทธิสาคร เรวัต พันธุ์พิพัฒน์ อุเทนมหามิตร วีรศักดิ์จันทร์ส่งแสง สนับสนุนการจัดทำโดย สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม และสถานีวิทยุศึกษา เรวัต พันธุ์พิพัฒน์ ศิลปินศิลปาธรสาขาวรรณศิลป์ ปีพุทธศักราช 2557 เขาเดินทางระหว่างภาคกลางและภาคตะวันตก จากพื้นดินสู่บ้านแม่น้ำเมืองชายแดน คว้าเป้คู่กายออกเดินทางฝ่ามรสุมโควิดด้วยบทกวี เดินทางข้างใน มองเป้หลังซุกสุมในมุมห้อง เคยทอดท่องแรมทางต่างถิ่นฐาน ให้ประดาแสดงแรงบันดาล มองรอบด้านกว้างไกลกว่าชายคา ให้คุ้นชินปะทะภาวะการ ให้แรงต้านกลั่นแกล้งความแรงกล้า ให้ประจักษ์หนักหน่วงเปลี่ยนดวงตา ให้ประจนเจิดจ้าขยายใจ ก่อนห้วงการวิกฤตถูกปิดกั้น ถูกกักกันเกิดมีวิถีใหม่ แต่ละวันละเดือนใกล้เหมือนไกล ราวขุกไข้เฟื่อนจืดและชืดจาง ใคร่ครวญในมืดมิดคิดถึงแม่ การเดินทางที่แท้พลันกระจ่าง แม่ผู้อยู่กับดินกับถิ่นบาง ทุกวันฉันเดินทางไปข้างใน
พื้นที่ที่สรรคบุรีนี่ก็ถือว่าหนักหนาสาหัสพอสมควร มันเป็นพื้นที่ที่เปราะบางอยู่แล้วเนาะก็คือเป็นพื้นที่ชายแดนไทยพม่า ซึ่งในพื้นที่เองก็เป็นผู้คนชาติพันธุ์ที่มาอยู่รวมกัน มีทั้งมอญกะเหรี่ยง พุทธคริสต์อิสลามอะไรพวกนี้มีหมดพม่าไทย ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ผู้คนก็ นิยมเดินทางกันมาพอสมควร ในช่วงก่อนหน้านี้ คนพื้นที่จำนวนหนึ่งก็มี กิจการเป็นที่พัก ซึ่งผมเองก็กับเพื่อนรุ่นน้องก็ มาทำที่พักเล็กๆริมแม่น้ำซองกะเลียเมื่อสัก3 ปีที่แล้ว โดยทั่วไปคนที่ ยังไม่มีบัตรประชาชนนะครับก็น่าจะลำบากที่สุด ไม่มีบัตรประชาชน ก็คือไม่ได้รับสิทธิ์ในการดูแลรักษา แต่คนทั่วไปก็ดำรงชีวิตกันเหมือนคนทั้งประเทศมันครับ ที่ก็ต้อง พยายามปรับตัวเองให้อยู่ได้ในภาวะแบบนี้ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เฉพาะพื้นที่สังขละบุรี อย่างของผมเองก็เป็นที่พักเล็กๆก็กระทบกระเทือนบ้าง แต่ก็ไม่มากเท่ากิจการใหญ่ๆ ถึงยังไม่มีลูกค้าในช่วงนี้อะไรพวกนี้ ไม่มีแขกแวะเวียนมา เพราะมันเมืองมันปิดอยู่แล้ว ก็ดูแลกันพอได้ แต่กิจการใหญ่ๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา ดำเนินการอย่างไร ได้ข่าวว่าบางกิจการก็ ให้พนักงาน ที่ว่างงานก็คือมา ทำสินค้าอย่างอื่นแทน อย่างเช่นไม้กวาดสังขบุรีซึ่งก็มีชื่อเสียงอะไรพวกนี้ทำปลาสร้อยแดดเดียวส่ง ออกขายไปตามเมืองต่างๆ ซึ่งเป็นแหล่ง น้ำสามประสบเนาะก็จะมีพวกปลาสร้อยปลาอะไรที่มันชุกชุมก็จะเป็นสินค้าที่เวลาใครมาสังขบุรีก็มักจะซื้อกลับไปหรือมากินที่นี่อะไรพวกนี้นะ แล้วพอมันมีปัญหาเรื่องโควิด คนที่ได้รับผลกระทบที่สุดก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าก็คนที่ไม่มีบัตรประชาชน ซึ่งก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับวัคซีน ผมว่าทุกคนมันก็คล้ายๆกัน มันอยู่ในภาวะที่เหมือนกับเราถูกกักขัง มันไม่สามารถปฏิบัติตนได้แบบเก่า หรือแม้กระทั่งบางคนก็ถึงกับตกงานอะไรพวกนี้ มันก็ต้องกระทบกับทั้งกายและใจ ยกเว้นคนที่ยังมีหลังให้พิง อย่างประเภทว่ากลับบ้านมาแล้วมีพื้นที่ให้พอปลูกข้าวปลูกผักอะไรพวกนี้ แต่คนที่ไม่มีผมก็รู้สึกว่ามันคงจะลำบาก ก็เป็นสภาพโดยทั่วไปนะครับ จากเรือพวกเรือหางยาวรับจ้างพา นักท่องเที่ยวเคยเที่ยววัดจมน้ำอะไรพวกนี้ก็เขาก็ต้องปรับเปลี่ยนมาเป็นเรือหาปลาชั่วคราวกัน ก็ต้องดิ้นรนกันไปตามวิถีที่โลกพอจะเอื้อให้ได้นะครับ ทางนี้ผมว่าผมยังมองไม่เห็นภาพมากเท่าไหร่ เป็นพื้นที่ที่ผมเกิดจริงที่สุพรรณมันเป็นไร่นามากกว่าพื้นที่สังขบุรี สังขบุรีนี่มันเป็นภูเขาส่วนมาก ซึ่งก็พื้นที่การเกษตรก็ไม่มากมายนะ อย่างพวกคนชายฝั่งคนมอญฝั่งตรงข้ามกับเรานี่ก็ในช่วงที่น้ำซองกะเลียลดนี่เขาก็อาศัยดินดอนที่มันปรากฏขึ้นมามากมายนี่เป็นที่เป็นแปลงปลูกผัก เขาก็พอดำรงอยู่ได้อะไรพวกนี้นะครับ ก็แล้วก็ มีเรือไว้หาปลาซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็พอจะแลกเป็นข้าวเป็นสิ่งของต่างๆที่ผลิตเองไม่ได้แต่คนที่กลับมาบ้านสังขะนี่ก็น่าจะมีอาจจะมีพื้นฐานของ ครอบครัวอยู่บ้างก็คนยังไม่เดือดร้อนอะไรมากในระยะนี้นะครับแต่ระยะยาวๆก็ต้องดูกันต่อไปว่าพวกเขาจะขยับขยายไปทำอะไรยังไง โควิดนี่มันเป็นโรคส่วนรวม มันไม่ใช่โรคของปัจเจกไม่ใช่โรคใครโรคมัน แต่มันเป็นโรคที่ติดต่อกันได้ทางลมหายใจหรืออะไรก็แล้วแต่เรายังแบ่งกันอีกว่าอ้าวคุณเป็นเชื้อชาติอื่นไม่มีสัญชาติไทยไม่มีบัตรประชาชนคุณก็ยังไม่ได้วัคซีนซึ่งมันไม่มีผลเลยครับคนที่ฉีดไปแล้วอยู่ท่ามกลางคนที่ยังไม่ฉีดอะไรพวกนี้มันถึงเวลาที่ต้องไม่แบ่งแยกต้องไม่มองเขามองเราต้องมองทุกคนเป็นเพื่อนมนุษย์เกิดการเปลี่ยนแปลงแน่ๆหลังจากนี้เนาะแต่ผมว่าทุกคนมันก็ต้องกลับมามองว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดจริงๆทุกคนก็มีส่วนร่วม มีส่วนที่ทำให้เกิดด้วยกันทั้งนั้นมนุษย์เป็นสัตว์ที่เดินทางเนาะเป็นสัตว์ที่เคลื่อนย้ายอยู่ตลอดเวลาซึ่งโลกนี้มันก็เกิดมาจากการเคลื่อนย้ายเช่นกันมันน่าจะเกิดมาตั้งแต่สมัยล่าอาณานิคมแต่มันยังไม่แรงมากหรือแม้กระทั่งโรคเอดส์ที่ยังหาวิธีรักษาไม่ได้มันก็มาจากการ ลุกล่าการแสวงหาพื้นที่นอกประเทศของตนอะไรพวกนี้มันก็มาจากการเดินทางซึ่งจริงๆโลกเราปัจจุบันมันเป็นโลกของ เป็นโลกสันนิวาสเนาะที่มันเปิดถึงกันและกันเป็นหนึ่งเดียวกันมันก็จำกัดยากแต่หลังจากนี้ผมก็พยายามจินตนาการว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนโลกของเราระเบียบของโลกที่โลกเขาจัดเอาเองผมว่าโลกจัดระเบียบให้เราอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะออกมาในรูปแบบใดผมเป็นคนที่ตั้งแต่อดีตมาตั้งแต่เด็กมามันเป็นคนที่ค่อนข้างใฝ่สันโดษแล้วก็สนใจเรื่องรากเหง้ามากๆรากเหง้าของชีวิตการเชื่อมโยงรากเก่ากับรากใหม่ผมว่าสังคมปัจจุบัน มันด้วนเนาะมันรากมันด้วนมันไม่ได้เชื่อมโยงกับภูมิปัญญาโบราณหรือรากเก่าของเรามันมุ่งไปสู่กระแสของบริโภคนิยมทุนนิยมซึ่งบริโภคนิยมทุนนิยมนี้ก็ทำให้เราละทิ้งรากเหง้าแล้วก็ให้หลังพิงของเราเองเราไม่เคยดูแลดินน้ำลมไฟของเราเลยประเทศของเราเป็นประเทศเกษตรกรรมที่เคยอุดมสมบูรณ์มากที่สุดประเทศหนึ่งในโลกเนาะถ้าเกิดเราสมมุติว่าเรายังสามารถ ดินน้ำลมไฟยังสะอาดเหมือนเมื่อครั้งอดีตเกิดภาวะโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่คนที่ตกงานก็กลับบ้านไปก็ยังมีพื้นที่รองรับอะไรพวกนี้มีข้าวปลาอาหารที่มันอุดมสมบูรณ์ผมคิดเรื่องความมั่นคงทางอาหารด้วยนะครับเมื่อก่อนเรามียุ้งฉางไว้ทุกบ้านมีข้าวเปลือกใส่ยุ้งไว้ มีอะไรก็แล้วแต่การถนอมอาหารหรืออะไรต่ออะไรเกิดอะไรขึ้นมาเกิดวิบัติน้ำท่วมอะไรต่ออะไรแล้วก็สามารถเอาชีวิตรอดไปได้ฤดูกาลหนึ่งแต่ปัจจุบันเรา ถูกกระแสโลกแบบใหม่แบบทุนนิยมหรืออะไรก็ได้ก็คือมุ่งให้เราแสวงหาเงินเพื่อจะกลับไปซื้อของไปหาของพวกอินทรีย์กินย้อนกลับไปแย่งๆกันมาทั้งที่เมื่อก่อนคุณก็กินของสะอาดอยู่แล้วไม่ต้องไปหาเงินมาเพื่อจะมากิน จริงๆทุกคนก็สะทกสะท้านกันหมดแหละรวมถึงคนทำงานด้านศิลปะคนเขียนหนังสือซึ่ง ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมามันก็ต้องยอมรับมันยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่ามนุษย์เองก็มีส่วนกระทำยอมรับเถิดว่าเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งของธรรมชาติเป็นเศษเสี้ยวเล็กๆอย่างที่ผมเคยเขียนว่าเราต้องยอมรับไม่ได้ว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของโลกเราเพียงมาขออาศัยผมก็มองไปถึงพื้นฐานของบ้านเราอีกแหละสังคมบ้านเราที่ผ่านมาเราให้คุณค่ากับ ด้านศิลปะด้านสุนทรียะน้อยเกินไปเรามุ่งไปด้านเดียวที่ว่าจะสร้างวัตถุสร้างปัจจัยต่างๆแสวงหาตรงนั้นมากกว่าที่จะมีอะไรค่อยๆหล่อเลี้ยงหัวใจของเราให้เดินไปแบบอย่างมีสมดุล ดุลยภาพของชีวิตมันขาดมันไปด้านเดียวแต่อีกด้านหนึ่งมันไม่มีพอเกิดอะไรขึ้นบางทีเราก็อย่างที่ผ่านมาแล้วก็อาจจะบางคนก็วิ่งเข้าหาวัดวิ่งเข้าหาพระธรรมอะไรแบบ <coughs> แบบพื้นๆนะครับก็คือไม่ได้ศึกษาจริงจังว่าธรรมะมันคืออะไรบางทีก็อาจจะวิ่งเข้าไป เจอพระที่อาจจะชักนำไปอีกทางหนึ่งก็ได้เลยผมว่าทุกคนก็ต้องกลับมาคิดใหม่ว่าชีวิตที่มันพอดีที่มันสมดุลเนี่ยมันควรจะประกอบด้วยอะไรบ้างทุกคนก็อาจจะต้องกลับมาคารวะธรรมชาติโลกให้มากขึ้น มากกว่าแต่เดิม ไม่มักง่ายทำลายดินทำลายน้ำที่เราอยู่อาศัย ผมว่านะแล้วก็ตั้งต้นกันใหม่ว่าเราจะเดินไปทางใด ผมว่าตราบที่เรายังมีลมหายใจเราก็ต้องดำรงอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะดูแลตัวเองให้ได้ก่อนเพราะโลกนี้เป็นโลกที่เราต้องรับผิดชอบกับมันกับสังคมด้วยเมื่อเราดูแลตัวเองได้ดีก็เท่ากับดูแลสังคมโดยรวมแบบนี้แล้วก็หากใคร ยังมีกำลังเหลือก็ โอบเอื้อเผื่อแผ่ไปสู่คนที่ขาดอะไรพวกนี้ครับมนุษย์มันไม่ใช่เกิดมาเป็นสัตว์หาเงินมันต้องมี ศิลปะมีสุนทรียะมาหล่อเลี้ยงด้วยอย่าง คนทำงานชาวไร่ชาวนาเมื่อก่อนก็ทำนาเสร็จ แดดร้อนก็เข้าร่มไม้นอนร้องเพลงนอนฟังเสียงนกบ้างซึ่งก็ดำรงชีวิตมันได้อย่างมีความสุขนะผมว่าอย่างนั้นแต่ทุกคนผมก็อยากจะให้มองมาที่ศิลปะวรรณกรรมอะไรพวกนี้การอ่านในภาวะโควิดแบบนี้ผมว่าถ้ากิจการต่างๆมันถูกงดไปคุณได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นหยิบหนังสือมาสักเล่มหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่หรือ อยากจะเริ่มต้นทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักที่เคยใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กอย่างผมเนี่ยผมตอนเด็กผมใฝ่ฝันอยากเป็นคนวาดภาพ ผมก็เริ่มต้นมาช่วงโควิดปีที่แล้วอย่างจริงจังจนถึงปัจจุบันทุกเช้าผมจะวาดภาพนั่งวาดภาพทุกเช้าตื่นมาทุกคนผมว่ามันมีไอ้สิ่งที่เรารักซ่อนอยู่ในตัวเองเพียงแต่ว่าเราโดนครอบครัวหรือสังคมกำหนดให้เรา ไปเป็นอย่างอื่นอยากจะเป็นนักเขียนอะไรก็ได้ผมว่าขณะนี้มัน มีเวลาที่เอื้อแล้วที่เราจะกลับ มาสู่สิ่งที่เรารักอีกครั้งแล้วลองรื้อฟื้นมันขึ้นมาลองฝึกฝนมัน
ที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นคือพอดแคสต์ เสียงเพรียกภายในและการเดินทาง พลังเสียงความห่วงใยจากศิลปินศิลปาธรเพื่อการเยียวยาจิตใจในยามวิกฤตโควิด -19 โดย 5 ศิลปินศิลปาธรสาขาวรรณศิลป์ ไพวรินทร์ขาวงาม อรสมสุทธิสาคร เรวัตพันพิพัฒน์ อุเทนมหามิตร วีรศักดิ์จันทร์ส่งแสง ผู้ดำเนินรายการโกมุตคงเทพ ผู้ควบคุมรายการนฤเบศสมฤทธิ์ ผู้ควบคุมการผลิตสันติธนลาภอนันต์ ออกแบบศิลป์สกลนัทเจริญวราวุธและธนิการทวนเงิน สนับสนุนการจัดทำโดย สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม และสถานีวิทยุศึกษา